ฮอดระยะสัมภาษณ์มานี่ก็สิถามย่อๆหน่อยนึงก็คือได้สรุปเนาะยะลุงเนาะ
เจ้า
อันนี้ก็มื้อนี้ก็แม่นได้มาบ้านยะลุงที่เมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็เป็นเดือนอันน่ะเดือน January เนาะ
มกราคมมกรา
เออเดือนมกราคมวันที่ยี่สิบ
อืม
ก็ได้มา
ปีสองพันสิบสี่
ปี สองพันสิบสี่ก็ได้มา
เจ้า
อ่าสัมภาษณ์ยะลุงแด่เกี่ยวกับความดีความงามที่ยะลุงเดินมาเฮ็ดมาหั่นนะ
เจ้า
พอเฮาก็จะมามีทางอาณาดอกหญ้าทีวีนี้ เรามาเก็บกำข้อมูลอันนี้สิไปออกใน
เจ้า
ดอกหญ้าทีวีนี้ เพื่อให้พี่น้องลาวทุกคนรู้ว่าพอเข้ามานี่บ่ได้นอนละละได้ทำความดีไว้เนอนยะลุงเนาะ
เจ้า
แล้วยะลุงมีอันใดบ่ไปฝากพี่น้องลาวเฮานี่
ก็นอกจากก็ขอฝากความฮักแพง
อืม
ให้ถือว่า ลาวทุกคนในทั่วโลกนี่เป็นลาวอันเดียวกัน
อืมอืม
ฉะนั้นขอให้ฮักให้แพงเอาเอากัน
อืม อืม
ข้าพเจ้ามีคติบทหนึ่ง อยากให้เพิ่นฮักเฮา
อืม
เฮาต้องฮักเพิ่นก่อน
อืม
อยากให้เพิ่นนับถือเฮาเฮาต้องนับถือเพิ่นก่อน
อืมอืม
อันนี้มัน อันนั้น
แม่นล่ะ
ให้อยู่ร่วมกันโดยสันติให้อยู่ร่วมกันให้ฮักให้แพงเอากันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
แม่นล่ะ อืม แม่นล่ะ
บ่ต้องอิจฉาริษยาบังเบียดกัน
แม่นล่ะ
สนับสนุนกันผู้ใดเฮ็ดดีเฮาสนับสนุน
แม่นล่ะ
ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีเฮาก็บ่เว้าเพิ่นเฮาอยู่ซื่อๆ
อืม แม่นล่ะ
เท่านั้นล่ะแล้วก็ขอขอบอกขอบใจ
อืม
นำมันวิทยุทีวีของ
อ่าดอกหญ้าทีวี
ดอกหญ้าทีวี
เออ
ได้ มีโอกาสเข้ามาสัมภาษณ์
อืม
ข้าพเจ้าก็ขอขอบอกขอบใจโชคลาภ
อืม
หา ค้าขายหมาน
เออ
อืม แล้วก็ดีใจที่ว่าท่านบุรีครับ มาเยี่ยมยามฮอดเฮือนพี่
<laughs> แม่นล่ะ
<laughs> แล้วก็ขอสร้างความฮักแพงกันต่อไป
นะฮะ
อืม
อ่าดีใจนำยาลุง